ถ้าพร้อมแล้วให้สัญญาณนะคะ
ออกแล้วให้สัญญาณนะครับสีเขียวน่าจะพร้อมเลยนะฮะ ขอเสียงปรบมือให้กับคณะสีเขียว มาในธีมแม่มด เมเลฟิเซนต์
พร้อมยัง
มิลาฟิเซนต์เมลิฟิเซนต์เมอย่างนะ
แพลวจับยังแพลว
แบบละครใบ้นะ เปิดตัวเปิดตัวเนาะ
ทำความเคารพให้คณะกรรมการ พวกเรา สีเขียว สวัสดี ยายฟ้ายายฟ้า ยายฟ้า สโลแกนสีสามสี
ยิ้มด้วยนะลูกสดใสอะไรไม่ยิ้มเลย สดใสมาก
อ่อนไหวด้วย
เออสดใสอ่อนไหว หนูไม่ยิ้มเอาอะไรมาสดใสก่อน
เดี๋ยวเป็นสีแสดบ้างนะ
คนละทางดีมาก หันคนละทางเลย มีรูปยืนยันครับ
ขออัญเชิญบทเพลงของสถาบันที่เรารักยิ่งไปโรงเรียน3 4
เลยลูกอย่าไปสนใจ
เจ้าดอกไม้เจ้าดอกไม้พร้อม คอยบินสู่เวหา
เป็นผู้ประสบภัยนะ รู้ใจฉันเปลี่ยนเธอนะ
ตาแดงแดงสามสี่
ครูมิ้วเก็บผมไม่ดีอ่ะ
มันไม่เกี่ยวกับเครื่องหัว
ก็ครูบอกว่าไม่น่ารัก
มีแพนด้าพร้อม มีแพนด้าพร้อม สามสี่ ยกมือซ้าย ยกมือขวา ยืดเชิดหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทำความเคารพท่านคณะกรรมการ สาม สี่
9 นาที 47